Rude boy soldier.
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเว็บไซต์หาเงินเข้า wallet โดยตรงนะครับแบบฟรีๆเลยนะครับไม่มีการลงทุนแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยนะครับโอเค ก็ก่อนอื่นนะครับเรามาดูวิธีการสมัครก่อนเลยนะครับเว็บนี้เนี่ยมีชื่อว่า Yimzone นะครับลืมบอกเลยนะเว็บนี้มีชื่อว่า yimzone.com นะครับเป็นเว็บเกี่ยวกับการอ่านบทความแล้วได้เงินนะครับก็เว็บนี้เนี่ยมันจะทำงานคล้ายๆกับเว็บAdReplay เลยนะครับหน้าตาเว็บไซต์ก็คล้ายๆกันด้วยนะครับก็เป็นเว็บเดียวกันแหละนะครับเป็นเว็บในเครือเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้จ่ายจริงแน่นอนนะเว็บนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกท่านก็กดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับสมัครฟรีแล้วก็เล่นฟรีถอนได้จริงแน่นอนนะครับโอเคเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกดลิงก์ใต้คลิปผมมาปุ๊บเนี่ยมันจะมาหน้าเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับมาที่เมนูตรงนี้นะครับก็คือสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้เลยนะ โอเคแล้วก็เลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับเลื่อนลงด้านล่างจนเจอเมนูแบบนี้นะครับก็คือเข้าสู่ระบบกับ ยิ้มโซนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับล็อกอินด้วย Facebook เข้าไปเลยนะครับไม่มีอย่างอื่นให้ล็อกอินนะไม่มีอีเมลอะไรต่างๆนะครับไม่มีก็จะมีแค่ Facebook อย่างเดียวเลยนะครับโอเคเพื่อนๆก็กดล็อกอินด้วย Facebook เข้าไปเลยนะครับเมนูอื่นๆเนี่ยไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับโอเคกดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ ตอนที่เพื่อนๆล็อกอินเข้าไปเนี่ยมันต้องใส่อีเมลกับรหัสผ่านของ Facebook นะครับเพื่อนๆก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ล็อกอินให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับโอเคหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมาหน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้เลยนะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินของเรานะครับแล้วก็จะมีโปรไฟล์ของ Facebook ของเรานะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ตอนที่เพื่อนๆต้องการดูยอดเงินเนี่ยก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเรามีกี่บาทนะครับก็สิ่งแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับเลื่อนลงด้านล่างเลยนะ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขของเว็บไซต์นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถอ่านได้เลยนะครับว่ามันทำงานยังไงมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีกฎอะไรบ้างนะครับก็สามารถอ่านได้เลยนะครับมันถอนเงินขั้นต่ำกี่บาทเนี่ยมันเขียนตรงนี้ไว้เลยนะครับมันเขียนไว้หมดเลยนะครับโอเคก็พอเพื่อนๆเลื่อนลงมาเจอแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆให้เพื่อนๆติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดสมัครเข้าร่วมกิจกรรมนะครับแค่นี้เองเดี๋ยวผมก็เพื่อนๆสามารถดูตามภาพประกอบนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการกดติ๊กถูกแล้วก็กดสมัครเข้าร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาเงินได้เลยนะครับวิธีการหาเงินของเว็บนี้ก็คืออ่านบทความแล้วก็ได้เงินนั่นเองนะครับเว็บ AdReplay เนี่ยเราจะทำเกี่ยวกับการดูวิดีโอ YouTube นะครับแล้วก็ได้เงินแต่เว็บนี้อ่านบทความแล้วได้เงินนะครับโอเคการหาเงินก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่มันเขียนว่ากิจกรรมยิ้มโซนด้านหลังตรงนี้นะครับโอเคตัวสีเหลืองเนี้ยตรงนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เราสามารถหาเงินได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการอ่านบทความก่อนเลยนะครับนะโอเคกดเข้าไปเลยนะครับที่ กิจกรรมอ่านบทความนะครับแล้วก็เลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับจนเจอบทความแบบนี้นะครับที่มันเขียนว่าอ่าน140วิจะได้ 0.02 บาทนะครับแบบนี้ถ้ามันขึ้นว่าแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถอ่านได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเค อ่านได้หมดเลยนะแล้วก็มันจะมีเยอะด้วยนะครับ มีเยอะมากนะครับมันจะมีหน้า1หน้า2เยอะมากนะครับโอเคเพื่อนก็สามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการอ่านให้ดูสักบทความหนึ่งนะครับให้เรานะครับทำการกดเข้าไปเลยนะครับเลือกบทความที่เราต้องการอ่านได้เลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับให้เพื่อนๆหาเมนูแบบนี้นะครับก็คือมันจะมีเมนูเขียนว่าเริ่มอ่านนะครับให้เรากดเริ่มอ่านเข้าไปเลยนะครับแล้วมันจะนับเวลา140วินะครับพอมันครบ140วิเนี่ยเราก็จะได้เงินไปนั่นเองนะครับโอเคเราก็แค่รอให้ครบ140วิก่อนนะครับ เราไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับไม่ต้องเลื่อนหน้าจอก็ได้นะครับแค่รอให้มันครบ140วิแค่นั้นก็พอนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราทำการอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราอ่านครบ140วินาทีหรือว่าเรารอให้มันครบ140วิเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลนะครับให้เราทำการ refresh หน้าเว็บไซต์1ครั้งนะครับแล้วลองดูจำนวนเงินนะครับตอนนี้มันขึ้นแล้วนะครับจาก 0.70 มันขึ้นมาเป็น 0.72 เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเควิธีการอ่านบทความก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่ยากนะเราไปเมนูการหาเงินต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็คือกิจกรรมโค้ดลับนั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับ กิจกรรมโค้ดลับอันนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เราต้องเอาโค้ดเนี่ยมากรอกแล้วก็จะได้คะแนนไปนั่นเองนะครับโอเคโค้ดเนี่ยเราสามารถไปเอาได้ที่ หน้า Facebook ก็ได้นะครับมันจะมี ทางแอดมินเนี่ยแจกโค้ดอยู่นะครับโอเคดูกติกาตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เรานะครับไปกดติดตามที่เพจของ Facebook ยิ้มโซนนะครับแล้วก็ไปเอาโค้ดมากรอกในช่องนี้นะครับแล้วก็กดใส่โค้ดลับตรงนี้เพื่อนๆก็จะได้เงินไปแค่นั้นเองนะครับกิจกรรมตรงนี้นะโอเคก็ต่อไปนะครับเป็นเมนูต่อไปเลยนะครับก็คือกิจกรรมกล่องสมบัติลับนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายเมนูการหาคะแนนทั้งหมดเลยนะครับโอเคให้เราเลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับ โอเคตรงนี้เนี่ยกล่องสมบัติเนี่ยเราสามารถเปิดได้ทุกชั่วโมงเลยส่วนในส่วนของ Ad Replay เนี่ยเราสามารถเก็บเข้าไปเก็บกล่องแล้วก็สะสมไว้ได้นะครับแต่เว็บนี้ไม่ได้นะก็คือ1ชั่วโมงเนี่ยจะเปิดได้1กล่องนะครับโอเคลองเปิดดูนะครับหลังจากที่เราทำการกดเปิดกล่องปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโค้ดมาให้เราแบบนี้นะครับให้เราคัดลอกโค้ดตรงนี้นะครับกดคัดลอกนะครับแล้วก็ไปใส่ในเมนู ใส่โค้ดลับตรงนี้นะครับกิจกรรมโค้ดลับตรงนี้เลยนะครับโอเคกดเข้าไปแล้วก็ ใส่โค้ดในช่องนี้นะครับในช่องใส่โค้ดตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดใส่โค้ดนะครับเราก็จะได้คะแนนได้เงินนะได้เงินไป 0.01 นะครับโอเคตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 0.73 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมนูต่อไปนะครับก็เป็นกิจกรรมเข้าคิวนะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ให้เรานะครับทำการกด เข้าร่วมกิจกรรมคิวตรงนี้นะครับด้านล่างเลยนะครับให้เพื่อนเลื่อนลงด้านล่างแล้วจะเจอเมนูแบบนี้นะครับแล้วก็กดเข้าร่วมกิจกรรมเข้าคิวเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีชื่อของเราแสดงอยู่บนนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกดคัดลอกโค้ดตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับคัดลอกโค้ดตรงนี้ แล้วก็เอาไปใส่ในเมนูกิจกรรมโค้ดลับนะครับ ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ วิธีขั้นตอนเนี่ยมันอาจจะดูแบบยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับมันก็ไม่ได้ยากมากอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคเราก็กดใส่โค้ดเลยแล้วเราก็จะได้เงินมานะครับโอเคเดี๋ยวเราดูจำนวนเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจำนวนเงินขึ้นมาเป็น 0.74 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ต่อไปกิจกรรมห้องมหาสมบัตินะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็น กิจกรรมที่เราต้องเข้าร่วมห้องนะครับเพื่อ รับเงิน 0.01 บาทนะครับก็ให้เราทำการกดที่ร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับเลือกอันไหนก็ได้นะครับกดเข้าไปอย่างเช่นอันนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่เรากดร่วมกิจกรรมตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินไป 0.01 บาทนะครับแล้วก็ต้องรอเวลาอีกประมาณของผมเนี่ยผมกดไปก็คือต้องรออีกประมาณ 45 นาทีนะครับถึงจะกดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของกิจกรรม ห้องมหาสมบัตินะครับส่วนเมนูสุดท้ายก็คือกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราต้องเอาลิงก์เนี่ยไปเชิญเพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนสมัครต่อเนี่ยแล้วก็อ่านบทความเราก็จะได้เงินประมาณ 0.05 นะครับ โอเคกดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตรงนี้ นี่เลยนะครับก็จะมีลิงก์ของเรานะครับเมื่อเราเอาลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแปะเชิญเพื่อนเนี่ยเมื่อเพื่อนสมัครต่อแล้วก็ อ่านบทความเนี่ยเราก็จะได้เงินไปด้วยนะครับประมาณนี้นะโอเคก็วิธีการเล่นแล้วก็วิธีการทำอะไรต่างๆก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยววิธีการถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนตอนผมได้ถอนเงินอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอนทีเดียวเลยนะครับจะสอนในคลิป เป็นคลิปแยกเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอยากหาเงินเข้า wallet เนี่ยสามารถเล่นเว็บนี้ได้เลยนะครับมันสามารถถอนเข้า wallet ได้นะครับเดี๋ยวผมถ้าผมถอนได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการถอนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสะสมเงินแป๊บหนึ่งนะครับก็น่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับคลิปนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเว็บนี้นะสามารถหาเงินได้จริงแน่นอนนะครับผมขอยืนยันเลยนะครับว่ามันถอนได้จริงนะครับเดี๋ยวลิงก์สมัครเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์เพื่อสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีนะโอเควิธีการทำงานใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถสอบถามผมเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนให้ทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม